ผมจะมาเปิดตัวรถไถ คันใหม่รถไถคันใหญ่รถไถแบบใหม่แบบเดิมแต่ว่ามันเป็นรุ่นใหม่รถไถรุ่นใหม่ <laughs> รถไถแบบใหม่นะครับจะเป็นแบบไหนเราไปดูกันได้เลยครับผม รถไถแบบใหม่รถไถคันใหม่ครับผม โอเคครับผมวันนี้เราจะมาเปิดตัวรถไถใหม่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับก็รถไถคันนี้ผมยังไม่เคยเปิดตัวนะนะผมหมายถึงว่ารุ่นนี้อะนะขออนุญาตใส่ยากก่อนแล้วกันนะผม อ่าก็คือเอ่อรุ่นนี้เราเรายังไม่เคยเรายังไม่เคยเปิดตัวนะผมนี่ก็ใส่หญ้าใส่ดินเพิ่มเติมได้นะผมถ้าเราไม่พอจงพอใจเราก็ใส่เพิ่มเติมได้เห็นไหมคือเกมมันถามว่าดีไหมมันก็ดีนะผมเนี่ยเห็นไหม เราใส่เพิ่มได้เนี่ยเห็นไหมอ่าเนี่ยเราไม่พอใจเราก็กวาดไปเลยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะสวยขึ้นเราสามารถตกแต่งเองได้นะครับคุณผู้ชมครับนี่ นะครับผมก็เดี๋ยวลุยกันเลยแล้วกันนะผม เรามาดูก่อนที่เราจะไปดูรถที่เราจะเปิดตัวน่ะผมเอารถคันนี้มาให้คุณผู้ชมดูก่อน มันคือ ทำไมมันดูหน่วงๆจังวะ โอ้ เอาลื่นๆหน่อยพี่เออลื่นๆลื่นๆมันจะเป็นรถ อ่าดี รถเบนซ์นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแบบ มันคือรถรถหรูอะเนาะเอาง่ายๆนะครับผมรถเป็นรถในฝันนะครับผม มันคือรถในฝันของหลายๆคนนะครับเป็นรถหรูนะครับ อ่ารถสวยหรูนะครับผมโห ขาวมุกอันไหนวะ นี่ขาวอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่มันขาวไม่สวยเลยว่ะ โอ้โหมีขาวมุกอันเดียวนี่แหละโอ้โห ดูดีมีออร่าอุ้ยออร่านะครับผม ดีโอ้โห ถ้าแต่งได้เยอะกว่านี้จะสุดยอดมาก เดี๋ยวเราไปดูหน่อยดิมันมีอะไรแบบ แปลกๆใหม่ๆหน่อยวะ ก่อนที่เราจะไปดูอ่ารถที่เปิดตัว ดูคันนี้ก่อนละกันนะครับผม ดูคันนี้ก่อนไปก่อนทำไมมันสูงจังวะ เปิดอะไรได้ปะเนี่ยโอ้โหเปิดไม่ได้เลยว่ะน่าเสียดายนะครับโอ้โหไม่มีอะไรเลย เออมันมีมัดแตงอยู่คันนึงอะที่แบบโชว์เครื่องอย่างสวยเลย อันนี้เป็นเบนซ์นะครับนี่ครับถ้าเป็นหน้าอันนี้เขาอันนี้มันเป็นหน้าเก่าครับหน้าเก่านี่ มันสวยมากเลยนะหน้าเก่า รู้โคหลังมันจะมนๆนะครับผมมนๆแบนๆนี่คือภายในนะครับผม โอ้โห เขาเรียกว่าไฟ อ่า ไฟอะไรวะ ambient light เออ โอ้โหแล้วดู จอมอนิเตอร์ดิ สตาร์ทเครื่องแล้วเสียงมันจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวลองลองสตาร์ทดูให้ฟังหน่อยดิพี่ ว้าวอุ้ยพวงมาลัยถือว่าสมดุลนะพวงมาลัยลายไม้ด้วยนะผม กูแรงจัดเลยว่ะ เย้ขับไปก็เห็นโลโก้เบนซ์ว่ะ เฮ้ยขับไปหนึ่งเห็นโลโก้เบนซ์เลยนะผม ว้าว เออเฮ้ยจังดีว่ะ ดีดีดีเอาไว้เอาไว้สำหรับขับอุ้ยดูดูข้างหลังดิคนคนคนนั่งหลังก็มีจอให้ด้วยนะครับผมแม่แอร์แยกอิสระเลยนะผมมีพัดลมมี ยู เอส บี นะครับผมโอ้โห คือมันดีอ่ะคุณผู้ชมก็หลายล้านอยู่นะน่าจะห้าหกล้านอ่ะหน้านี้ดูดิ หลายล้านอยู่นะครับผม <laughs> โอ้โห ดูดิ ยังหรูอ่ะโอ้โห หรูหราหมาเห่ามากอือ เดี๋ยวโอ้โหพี่หล่อได้ขับเบนซ์มาฮะ ขอยัดชิวๆเลยแล้วกันน้องก็แบบตังทอนนะไปซื้อเบนซ์อ่ะเนาะ <laughs> ใช่หรือเปล่าเนี่ย ตังทอนไปซื้อเบนซ์พัว เบนซ์ชนจะแล้ว อือถอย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 มา โอเคพี่จอดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเด้ ไม่มีสลูปใช่ป่ะรุ่นนี้ อ๋อไม่มีสลูปเฉยเลยว่ะโอเคเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่ารถอะไรที่เราจะเปิดตัวนะครับผม เป็นรถฟอร์ดแล้วกันนะผมฟอร์ดแรปเตอร์แล้วกันนะผมก็คือเนี่ยฟอร์ดผมมีหลายรุ่นมากตั้งแต่ฟอร์ดเอ่อห้าหกสามศูนย์ใช่ไหมเป็นฟอร์ดเล็กๆฟอร์ดเล็กสุดที่ผมมีคือฟอร์ดอะไรวะ นี่แหละห้าหกสามศูนย์ ห้าหกสามศูนย์อันนี้เป็นซีรีส์ ซีรีส์สี่สิบนั่นก็คือเป็นฟอร์ดเจ็ดแปดนี่ครับ เจ็ดแปดอันนี้เป็นเลขเจ็ดแล้วนะ เจ็ดหกอ่าเจ็ดหกกับเจ็ดแปด อันนี้คือผานฟอร์ดเนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น อ่าอันนี้เท่าไหร่วะ ห้าหกอ่าห้าหกห้าหกสี่ศูนย์นะผมก็จะมีซีรีส์อันนี้ไปส่วนวันนี้ผมจะมาเปิดตัวก็คือเป็น อ่าฟอร์ดแปดหกสามศูนย์นะครับอ่าแปดหกสามศูนย์อันนี้ก็จะห้าหกถึงเจ็ดเจ็ดแปดอ่าเจ็ดแปดแต่ว่าวันนี้มาเปิดรุ่นใหญ่จัดเลยนี่ว่ะ ถือว่าใหญ่นะเนี่ย ไอ ที ดับเบิลยู ขีดสามห้านี่คือใหญ่มากๆนะครับผมยาวด้วย อันนี้คือใหญ่กว่าเพื่อนเลย เนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนี่ย นี่คือฟอร์ดที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมมีนะครับก็คือ ที ดับเบิลยู สามห้านะครับผมแต่ว่าวันนี้จะมาเปิดก็เป็นตัวฟอร์ดอันนี้โอ้โหถือว่าดุดันใหญ่มากๆเลยอ่ะบึกบึนมากๆเลยว่ะ เป็นฟอร์ดแปดหกสามศูนย์แล้วกันนะครับผม ที่ผมจะมาเปิดตัววันนี้โอ้โหโอ้โห โอ้ อุ้ย อุ้ย โอ้โหทำไมมันใหญ่จังอะ ผ้าม่านไม่เอาได้ปะโอ้ที่ถ่วงไม่เอาผมเห็นตัวเขาแถมมาละ น่าใช้ดีผมยังไม่รู้นะว่าเสียงมันจะเป็นยังไงผมโหลดมาปุ๊บผมใส่เลย อ่าเขามีตัวถ่วงให้ด้วยคุณผู้ชมเอ้ยโอ้โหแม่งถ่วงบั๊ก โอ้โหอะไรวะ มันบั๊กเฉยเลยอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันอันเล็กๆเองนี่ว่ะผมก็นึกว่าจานใหญ่ บั๊กได้ไงวะ หนักปะเนี่ยโอ้ไม่เห็นหนักเลยเอาไปไปไปไม่เอาแล้ว ขายขายขายไม่เอาแล้ว ไม่เอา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  เห็นรูปนึกว่าจานใหญ่ ก็หูนี่ครับมันเปิดประตูได้เปิดเครื่องได้ป่าวะ ดูเครื่องยนต์ดิ เครื่องยนต์มันไม่ใช่มอดแท้เนาะมันก็เขาก็ยังวาดไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ผมคิดว่าน่าจะเปิดไม่ได้นะครับ อ่าฝั่งนี้เปิดประตูได้นะครับ เปิดได้สองฝั่งเลยนะครับประตู อ๋อเครื่องมันจะดูเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่มอดแท้เนาะคุณผู้ชมเนาะดูดิมันจะดูแบบแบบ เป็นเหลี่ยมๆอ่ะเนาะโอ้โห ว้าวนี่ดูได้ปะนี่ดูเครื่องได้แต่ว่าเครื่องยังไม่ ใสสะอาดสักเท่าไหร่ ข้างในนี้เปิดได้นะครับโอ้โหมีอะไรให้กดบ้างนะโอ้โหพระเจ้าไม่มีอะไรเลย โอ้โหไม่มีอะไรเลยนี่หว่า อันนี้เปิดได้ปิดได้ รูปได้คำได้แต่อย่าเอาไม้แหย่รู ไม่มีเสียงเปิดเสียงปิดเลยว่ะ ครั้งแรกที่ผมจะได้ยินเสียงเครื่องนะครับสามสองหนึ่ง โอ้ ลองเดินหน้าดูดิ เสียงไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ เสียงเสียงเสียงไม่เท่าไหร่เลยเยอะพวก เสียงเสียงไม่ค่อยไม่ค่อยเด่นนะเสียงนะ มันต้องแบบลั่นกว่านี้อ่ะ อืมอันนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อตัวต่อผ่านแล้วกันนะผมนี่ คือเสียงมันมันไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ใช่มอแท้นะผม โอ้โห พี่เก็บเปื้อนยังไงเนี่ย อืม โอ้โห โอ้โหเปื้อนไม่มีชิ้นดีเลยลูกพี่เอ้ย พี่อย่าเปื้อนดีกว่าถ้าแบบเนี้ยนะครับผม แต่เราจะไปทดสอบไถนาดูนะครับผม เอาแบบนาน้ำน้ำเลยไหม เยอะเอาแบบนาน้ำเลยเนาะ เอาแบบนาน้ำเลยเดี๋ยวผมซื้อไอ้ตัวนี้ก่อนตัวถ่วงครับผม ถ่วงความเจริญอุ้ยไม่ใช่ อืมเอาขออนุญาตเอาแบนๆให้แบนต้องแบนแบบนี้ดิขอแบบแบนๆอ่ะเออดิแบบเนี้ย อ่าแบนแล้วก็ถ่วงด้วยอ่า ปึ๊บนี่ เสียงแต่นะผมนี่ไซเรนนะไฟหลอดไฟ หลอดไฟใช้ได้นะครับผมแต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่นะ โลโก้ข้างหน้าเขียนฟอร์ดคำว่าฟอร์ดเลยนะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะโลโก้ข้างหน้าเขาเนี่ยเออเนาะสวยดีเนาะ เขียนคำว่าฟอร์ดเลยนะผม โอ้โห เฮ้ยไอตัวเพานี่หมุนปะเนี่ยผมลืมสังเกตเลยหมุนปะ เฮ้ยหมุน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  หมุนด้วยหมุนด้วยแต่ว่าหมุนหมุนดูจะหมุนไม่พร้อม ความเร็วรถสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยววันนี้เราลองไปไถดูกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ อืมวันนี้เราจะใช้เป็นผาน ผานอะไรดีหรอผานหาแล้วกันเอ้ยผานห้า ใช้เป็นผานห้านะครับผม อ่าผานห้าแบบ ไม่ต้องใบจักแต่วันนี้ไปไปโคลนไปไถโคลนโคลนสักหน่อยนึงนะครับผม โคลนโคลนครับโคลนโคลนอ่า โคลนโคลนสักหน่อยนึงนะครับ ไป เสียงมันไม่ค่อยลั่นอ่ะคุณผู้ชมนะผมนึกว่าเสียงจะลั่นนะ มันเป็นค่อยลั่นเสียงมันนิ่มเกินไปอ่ะ ไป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  ไปครับพัว ไปครับไป ลูดพัวเอ้ยมันโอ้โหมันลูดไม่ได้นี่ว่าผมนึกว่าจะลูดได้ปะโถเอ้ย ปืดปืดไปครับไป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  ลุยกันเลยครับลุยกันเลย ว้าสุดซ่าครับผมอยู่ความเร็วสูงนะห้าสิบห้าเลย เนี่ยไอตัวนี้ยังยังจะยังจะลั่นกว่านะจอห์นเดียร์คันเนี้ย วันนี้เป็นคิวของฟอร์ดแล้วกันนะผม อันนี้ บี เอ็ม เฮ้ย บี เอ็ม เทียบกับเบนซ์ดีไหมเนี่ย วันนี้เป็นคิวของฟอร์ดแล้วกันนะครับ ฟอร์ดฟอร์ด ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายต้องเป็นสลับฟอร์ดเฮ้ยไม่ใช่ ปึ๊บมาแล้วครับมาแล้ว ปึ๊บมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราพาไปไถนาครับ เย้ยตั้งเฮ้ยไม่ใช่ เออแล้วใบใบพัดข้างในมันหมุนเปล่าวะเดี๋ยวลองดูดิอุ้ยเสียงปั๊มลม ใบพัดไม่หมุนนะครับผม โอ้โห มันต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่มอดแท้นะคุณผู้ชมเนาะ เราอย่าไปคาดหวังอะไรมากมายนะครับ ถ้ามอดแท้เราถึงคาดหวังได้นะครับผมมันนี่มันไม่ใช่มอดแท้มอดแท้ต่างกันยังไงก็เผื่อบางคนก็ยังไม่รู้นะครับผมมอดแท้ก็คือ มอดที่อ่ เกม Farming Simulator ผู้พัฒนาเขา ได้ เขาเรียกว่าอะไรวะ คัดมาแล้วอ่ะเออคัดมาแล้วอ่ะแบบ เป็นมอดที่ดีแล้วก็ครบองค์ประกอบแล้วก็ปลอดภัย นะผมเขาเขาคัดมาแล้วเขาคัดมาแล้ว อันนี้อันนี้มันยังไม่ผ่านการคัดนะ ซึ่งที่ผมดูเนี่ย มันยังเป็นมอดแท้ไม่ได้นะเพราะว่าอะไรงั้นเหรอเพราะว่าเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เขายังวาดไม่ไม่ไม่สวย นะผมเครื่องยนต์ยังไม่ได้เพราะเครื่องยนต์มันยังเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำงานหมดนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำงานหมดไอ้เพลาข้างล่างก็ต้องหมุนไอ้เพลาข้างล่างเนี่ยโอเคสวยนะครับผม ไอ้เพลาข้างล่างเป็นมอดแท้ได้นะครับสวย อ่า นะครับผมยางเป็นมอดแท้ได้สวยแต่เครื่องยนต์ยังเป็นไม่ได้นะผู้ชมเนี่ยเครื่องยนต์ยังเป็นไม่ได้นะครับ อ่าก็ถือว่าสวยดีนะครับเดี๋ยววันนี้พาไปไถนาน้ำไป ก่อนที่จะไปไถนาน้ำก็เดี๋ยวเป็นพาไปลุยปีนเขาสักหน่อยนึง ว่ามันจะไหวหรือเปล่าทดสอบความแรงด้วยแล้วกันนะครับผม ไปไปไป โว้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  โว้โว้โว้สวัสดีครับเสียเป็นไรแล้วเนี่ยคอหักเลยอุ้ยทำไมมันดูแรงจังวะ โอ้ โอ้ยโคตรชิวอ่ะโอ้โหอย่างแรงเลยคุณผู้ชม อุ้ยอย่างแรงเลยว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยชนเขา อุ้ยชิบหายแล้วผ่านผ่าน ผ่านผมชนว่ะผ่าน ผ่านหลังผมชนอุ้ยอุ้ย ผ่านผมชนเฉยเลย พระเจ้าเอ้ย อุ้ยต่อต่อเกือบโดนต่อพระเจ้า อุ้ยแรงชะมัดเลยว่ะ เอออย่าบอกนะว่าติดอ๋อมันติดผานมันติดผาน อุ้ยไม่เจอไม่ใช่ติดผานแล้วนี่ติดติดของจริงแล้วนี่เนี่ย แต่ทำไมถอยหลังมันถอยได้วะ ผมจะได้ไปไถนาน้ำมาเนี่ยวันเนี้ย ไปเดินหน้าเดินหน้า ฮึบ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 อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่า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 เออนั่นแหละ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 โอ้โห สุดยอดลูกพี่สุดยอดแต่สภาพพี่นี่คือแบบ ดูไม่ได้เลยนะพี่นะ โอ้โหไปกันต่อครับไปกันต่อ เยอะ <laughs> แรงชิบหายแล้วดูดิ รถอย่างแรงอ่ะ รถแรงมากคุณผู้ชม เยอะ โอ้โห รถแรงมากเลยว่ะโอ้โห แรงจริงครับแรงจริงไปกันต่อครับไปกันต่อ ไกลชิบหายเลยโอ้โห ไกลแบบไกลเลยอ่ะ <laughs> มาถึงอย่างรวดเร็วนะครับผม มันไกลจริงนะครับ แต่รถแรงมากเลยอ่ะ รถแรงจัดเลยอ่ะดูดินู่นครับแปลงนาเรา มาแล้วครับผมโอ้ยโอ้โหเกมกระตุก เดี๋ยวมาดูกันว่าการไถเนี่ยของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหน้ำน้ำน้ำ <laughs> ไม่มีอะไรจะเสียแล้วพัวเดี๋ยวลงไปเลย ไปทางนี้ก็ได้ปะ ได้ดิทำไมจะไปไม่ได้ ถ้าเราจะวิ่งอ่ะ เดี๋ยวไถเตรียมดินก่อนแล้วกันนะผม ไม่ตรงนี้มันโอ้โหมันโคลนทั้งแผงเลยเหรอ ไม่มีนะโคลนอ่ะ เออนู่นนู่นไปไถกับไอ้นั่นดีกว่า มันสามารถเปิดน้ำได้ปิดน้ำได้นะครับ ตรงบริเวณนี้แต่ไม่สามารถปลูกข้าวได้นะไม่สามารถเสกข้าวได้แต่ปลูกได้แหละ ไม่สามารถเสกเอ้ยไม่สามารถปลูกได้แต่เอ้ยไม่สามารถเสกได้แต่ปลูกได้ เออไปแล้วไปแล้ว อ๋อทำไมมันไม่หมุนเลย หมุนดิ ทำไมมันไม่หมุนอ่ะ อันนี้ต้นไม้นะครับต้นไม้แห้งต้นไม้แห้ง โอ้โหแม่งเวลาหมดอย่างเร็วเลยคุณผู้ชม อ๋อ อ่าเดี๋ยวเปิดตัวนะครับผม และนี่ก็คือ ฟอร์ด แปดหกสามศูนย์ โอ้โห สวยงามนะครับผมแต่ว่าถ้าท่อลั่นกว่านี้นะมันจะสุดยอดมากกว่านี้นะครับผม คือไม่ว่าจะเป็นรถอะไรอ่ะคือรถไม่ว่าจะเป็นรถกากๆหรือว่าแบบรถที่แบบรถเล็กๆอ่ะ ถ้าท่อมันลั่นอ่ะมันก็น่าเล่นแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมว่าไหมมันก็น่าเล่นแล้ว แต่เนี้ยเขาเขาขาดท่อไปนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมลองไถดูนะครับ เขาขาดท่อไง โอ้โอ้ โอ้ตรงนี้โคลนเลยเหรอ ลองลุยโคลนดูไหมผมว่าลุยโคลนมันน่าจะสบายอยู่นะ นี่เราไปไถโคลนเขาอีก อ่า เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ลึกลึกจัดเลยว่ะ ลึกจัดเลยว่ะคุณผู้ชมเอ้ยเอาดินออกดิพี่ นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมก็สำหรับวิดีโอนี้โอ้โห สุดสวยครับผมนี่ครับฟอร์ด อ่าแปดหกสามศูนย์นะครับผมแรงมากนะครับผมน่าจะประมาณแปดสิบหกแรง เกือบร้อยแรงเลยเหรอใช่เหรอใช่ปะเนี่ย นะครับผม เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ ไป